รับไปเลยครับหนึ่งแสนนะเคสนี้ก็จากสี่แสนกว่าบาทก็เหลือแค่สามแสนกว่าบาทนะมาครับเหมือนที่บอกครับนี่ครับพี่ไปออกใหม่ดาวสี่แสนหมดเป็นหมื่นลูกค้าบอกอ่ะลองมาหาป๊อปดูผมบอกเลยฮะสี่แสนมีทอนครับตอนแรกลูกค้าจ่ายไว้สี่แสนกว่าบาทนะครับเราเนี่ยลูกค้าเพิ่งส่งแบงค์สิบมาเพิ่งไปหามาได้ โอ้โหเหมือนที่บอกนะครับใครมีแบงค์สิบอย่างนี้ไม่ดูสภาพไม่ดูปีครับส่องแดดเห็นเงา รับไปเลยครับหนึ่งแสนนะเคสนี้ก็จากสี่แสนกว่าบาทก็เหลือแค่สามแสนกว่าบาทนะสี่ประตูออโต้ยกสูงครับแต่งหนักจะเต็มให้ออโต้นะพี่อ่ะเคสนี้นะครับคืนให้ลูกค้านะครับหนึ่งแสนบาทคืนไป
คันนี้มีค่าแนะนำด้วยครับพี่
อะไรนะ
คันนี้มีค่าแนะนำด้วย
คันนี้มีค่าแนะนำด้วยอันนี้รถใครครับอาฝากคืนลูกค้าหนึ่งแสนเลยพี่รับไหมไว้ใจไหม
ไว้ใจครับ
อ่าก็เพิ่งเบิกมาเลยนะอ่ะคันนี้มีอะไรนะเขาแชร์เหรอเช็คยังว่าเขาแชร์ยัง
เช็คเรียบร้อยครับ
นะสำหรับคนที่กดแชร์รับค่าแนะนำไปหนึ่งหมื่นเงื่อนไขง่ายๆครับคนซื้อหนึ่งแสนคนแชร์หนึ่งหมื่นนะฮะแต่คนซื้อต้องมีแบงค์สิบมาแลกด้วยนะครับขอบคุณมากครับ